ดูเหมือนรักครั้งนี้ของสาวเมย์ พิชญ์นาฏนะครับจะจุดติดรวดเร็วยิ่งกว่าจรวดซะอีกนะครับเพราะล่าสุดนะครับขาเมาส์ในวงการเขาก็ลือกันให้แซ่บนะครับว่าสารวัตรโจ้พันตำรวจตรีธิติสรรค์ อุทธนผลนะครับเตรียมเลิกแต่งงานเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งงานนี้สาวเมย์ก็รีบออกมาตอบปฏิเสธเรื่องดังกล่าวนะครับถึงแม้ว่าส่วนตัวจะออกอาการบอกว่าอยากรีบมีครอบครัวแต่ก็ไม่เร่งที่จะแต่งงานนะครับโดยให้เหตุผลว่าขอลุยงานทั้งงานหนังต่างประเทศนะครับรวมถึงละครไทยอีกสามเรื่องและก็สามช่องด้วยก่อนดีกว่าครับ
ถ้ามันไม่ติดหนังไม่ติดอะไร ถ้าทุกอย่างลงตัว เออทุกคนพร้อมไหมคะ <laughs> ถ้าทุกคนถ้าทุกคนยินดีให้เมย์แต่งเมย์แต่งได้ทุกเมื่อค่ะ แต่ว่าตอนนี้เมย์เมย์เมย์ยังอยากทำงานอยู่อะเราจะรับละครอีกสามเรื่องอะแล้วก็หนังต่างประเทศอีก คิดว่าเป็นไปได้ยากอะค่ะ อันนี้ไม่ไม่รู้ใครไปดูฤกษ์อะมันไม่ใช่เมย์อะค่ะ อาจจะเป็นการคาดคะเนกันเองอะค่ะ ตัวเรายังไม่ได้ยังไม่ได้ตกลงอะไรอย่างเงี้ย ถามว่ารีบไหมด้วยอายุเราก็อยากจะรีบแต่งงานเหมือนกัน แต่ว่ามันก็ชีวิตก็ชีวิตเดียวก็อยากจะค่อยๆดูอะค่ะ จริงๆแล้วเราเราอยากแต่งตั้งแต่อายุยี่สิบห้านะ ตอนนี้สามสิบแล้วอะก็ก็ถามว่ารีบไหมก็รีบอะแต่ว่ายังไงต้องเคลียร์ทุกอย่างก่อนงานยังยังยังไม่นี่เลยอะคิดว่าปีนี้ไม่น่าจะทัน